ต่อเข้าไปตึงตึง ตึงแล้วก็ จึ๊บ พลิกอันนี้ปึ๊บฮะ
พี่น้องนี่ก็เป็นอีกวิธีการ DIY ห้าวตากผ้าขนหนูพี่น้องแบบ แน่นแล้วปุ๊บแต่นี่ ออกแต่นี่เอากัน สวมเข้าไป สามสิบห้าเส้นปึ๊บ ปึ๊บ เคาะ เนี่ยนี่ เอามาใส่นี่ใส่ในรอยยางหยัดเข้าไป หยัดเข้าไปฟืบเนี่ย ปึ๊บ ตัวนี้ สามสิบห้าเส้นอีกท่อนหนึ่งปึ๊บเสียบเข้าไปสอดเข้าไปปึ๊บ เคาะ อ่ะเข้าไปยึดสกรูยึด
สกรู อ่ายึดแล้วก็ประมาณนี้ อ่า หนึ่งอัน ปึ๊บ สวมเข้าไป ต่อไปสามทางกันต่อเข้าไป ปึ๊บ สวมเข้าไป
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ห้าวตากผ้าจากท่อ pvc แล้วก็ เศษยางมอเตอร์ไซค์เก่าพี่น้อง รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ก็เป็นอีกวิธีการงาน DIY บ่มีสูตรเฉพาะบ่มีสูตรเสมอพี่น้องมาเอาไปตากผ้ากัน มายกไปยกไป ปึ๊บมาเลย มาปึ๊บ อีกไอเดียพี่น้องราวแขวนผ้า จากท่อ pvc พี่น้องประกอบกันพี่น้องก่อนอื่นเอาตัวที่ ตัวที่เคาะ ปึ๊บลงไป เคาะไปทางเดียวกัน ปึ๊บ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 อ่าตานี่เศษนี่หาเส้นพี่น้องหาเส้น เราก็จะเคาะปึ๊บ เคาะลงไป อ่าให้มันเป็นคนละทาง ตัวนี้ หาเส้นกัน เคาะไปทางนี้ปึ๊บ เคาะปึ๊บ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 อ่าตัวหนึ่งตัวที่สองประกอบกัน สามทาง เคาะลงกับตัวทอนเมตรหนึ่ง ตัวนี้ก็ประกอบปึ๊บอ่า เคาะลงไปปึ๊บปึ๊บตานี่ หาเส้นกับของงอ ปึ๊บ เคาะปึ๊บปึ๊บลงไป ทางนี้คือการพี่น้องหันไปทางเดียวกัน
ก็ปึ๊บอ่าในลักษณะสิปึ๊บ อ่าลักษณะสองอันปึ๊บตอนนี้เฮา เศษ ที่เฮาต่อกันได้เจ็ดสิบเซนพี่น้อง ปึ๊บ อ่า เคาะเข้าไปสาม ปึ๊บ เคาะ
ปึ๊บ อ่ะหน้าอาก็จะประมาณพี่นี่พี่น้องไปไปยึดใส่ผนัง
ก็จะได้ลักษณะ
นะแบบนี้พี่น้อง ราวตากผ้า อีกแบบพี่น้องที่แขวนผ้า ในบ้านในซองพี่น้อง มาพี่น้องหลังจากเฮา เฮ็ดราวแขวนผ้าเฮาเจาะยึดใส่ผนังแต่ข้างล่างนี่แนะนำให้ยึดทั้งสี่ตัวเลย ในกรณีนี้สร้างหน่อยสร้างแต่ง ไอ้สามทางเบิดพี่น้องอ่ะข้างล่างเขาจะตากเป็นกางเกงพี่น้องกางเกงขาสั้น
แยกหน่อยชื่อ อ่ะข้างบนเสื้อพี่น้องตากเป็นเสื้อ
เป็น นี่ก็เป็นอีกวิธีการ DIY พี่น้อง ท่อ pvc เฮ็ดเป็นที่แขวนผ้าราวแขวนผ้าอีกไอเดีย มันก็บ่แม่นวิธีการที่ดีที่สุดแต่ก็สามารถใช้งานได้จริงพี่น้องสร้างหน่อยสร้างแต่งจัดให้คือเก่าแจ๋ว